ครับ อันนี้จะมีการเชื้อราอยู่ในตัว
อ่าอันนี้ลูกพันธุ์
ส่วนส่วนตัวนี้คือจุลธาตุอ่า
ก็จุลธาตุดำโอเค
ครับจุลธาตุอ่าแล้วก็อาหารพืชเนี่ย ตัวนี้ถ้าใช้อาหารพืชนะถ้าใช้อาหารพืชเมื่อไหร่ให้มีแบบนี้ผสมด้วย
อ๋อ
แต่จุลธาตุเวลาใช้แนะนำให้ใช้ด้วยกันเลย คืออันนี้อย่างละขวด อันนี้ขวดหนึ่งแล้วก็อันนี้อย่างละซองซองสีดำคนละตัวนะพี่ไม่เหมือนกันนะ มีอยู่ละห้าซองห้าซองห้าซอง อันนี้คือตัวอะมิโนเหมือนกันทางใบ
อืม
อันนี้ทำให้ใบเงางาม นะส่วนตัวนี้มีพวกสาหร่ายมีพวกอะไรอีกนะ อันนี้เราไม่ผสมให้ในขวดเดี๋ยวคือต้องการให้พืชกินผสมสดๆเลย ผสมเสร็จแล้วก็ให้มันกินเลย
เออเข้าใจอยู่
ครับ
เออแต่ว่าใช่ครั้งอ่ะใช้ชุดไหนมั้งครับ
เออตัวนี้ขวด อันนี้ขวดอันนี้ซอง
เออ
อันนี้ซอง อันนี้ซอง
อ่า อ๋ออันนี้สามอันนี้สอง
พี่ได้ได้สองร้อยลิตรนะ ได้สองร้อยลิตร
ไหนซองละสองร้อยลิตร
ใช่
แต่อันนี้ขวดละพันลิตร
อันนี้ก็สองร้อยลิตร อันนี้ อันนี้ใช้รวมกันแบบนี้เทในในถังสองร้อยลิตรเลย
อ๋อมันชุดหนึ่งอ๋อ
อันนี้ อันนี้คือได้หนึ่งพันลิตร
ผมผมต้องมาขูดขูดงี้อ๋อชุดละ
เออ ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือได้พันลิตร
รู้แล้วรู้แล้วง่ายแล้วง่ายแล้ว
เออ ถ้าทั้งหมดนี้คือได้พันลิตรเลย
จบแล้วจบแล้ว
เออ อันนี้ทั้งหมดมัน
พันลิตรคือหยกชุด
เออใช่ถูกต้องถูกต้อง
เจ็ดร้อยถูกกว่าถูกกว่าของผม
มันจะถูก มันจะถูกครับพี่
ถูกกว่า
โลดเดี๋ยวผสมใช้ใช้ให้คือนี่เติมตัวนี้เมื่อก่อนไม่มีตัวสองตัวนี้ไม่มีสองตัวนี้ไม่มี มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว
อืมอืม
แต่ตอนหลังเราเติมตัวนี้ให้ด้วย อย่างที่โลดเขาว่า
เนี่ยคือชุดเขาคือเจ็ดร้อยสิบคือนี่อะ
ใช่ครับ
โอ้สบายแล้วตาย
อืมในเจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้